สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาทำ ไอ้นี่นะครับไอ้สูตรที่2นะครับที่ว่า เชื้อรานะครับฆ่าเชื้อรานะครับก็มี ผมใช้น้ำส้มสายชูอันนี้นะครับ2ขวดนะครับแล้วก็เหล้าขาว แล้วก็ EM นะครับเป็นยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาล1ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่น้ำส้มสายชูก่อนนะครับ นี่ น้ำส้มสายชูนี่มันกินได้ป่ะ
กินได้สิคะ
ห้ามรับประทานเลยเหรอ ต้องผสมอ่ะเจือจางเหรอ
ใช่เหรอ
เห็นบอก
ไม่รู้
โอ้ เดี๋ยวผม จะแปะไว้ใต้คลิปนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นี้สำหรับ เชื้อรา ในต้นยางนะครับต้นทุเรียนนะครับ ก็มี EM นะครับ ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเสียของยางนี่ ไปก็เป็นน้ำตาลนะครับกากน้ำตาล แล้วก็5 ลิตรนะครับผมใช้เหล้าขาวขวดเล็กนะครับ
น้ำ5 ลิตร
เต็มเลย สูตรนี้เป็นสูตรของครูสะเอ็มนะครับ ยังไม่เคยลองใช้นะครับ กำลังจะทำลองนะครับ นี้ก็หมักไว้ในที่ร่มนะครับ อีก15 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปฉีดนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ